ความรักมันคืออะไรเหรอครับ การที่บริษัทจะรักลูกค้าได้ก็แสดงออกผ่านสินค้ากับธุรกิจนี่แหละครับ บริษัทมอบสินค้าดีๆให้ลูกค้า และให้ระบบดีๆกับเราฟรีๆผ่านแผนจ่ายค่าตอบแทนครับ ดังนั้นหน้าที่ของเราคือทำงานอย่างเรียบง่าย แต่หลายคนคิดว่าทางไปสู่ความสำเร็จมันมีหลายแบบทั้งพิเศษแล้วก็ซับซ้อน แต่จริงๆไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ ผมทำงานนี้มา 8 ปีแล้วกำลังจะเข้าสู่ปีที่ 9 มันง่ายมากเลยครับ ตื่นเช้าตั้งเป้าทุกวันแล้วก็เดินหน้าต่อ แต่คนส่วนใหญ่ชอบทำให้มันซับซ้อน ทำให้มันพิเศษจนสุดท้ายก็ล้ม จริงๆไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ เพื่อความสำเร็จผมทุ่มเทสุดตัวที่อเมริกา พ่อแม่ผมก็ทุ่มเทเพื่อความสำเร็จเหมือนกัน สุดท้ายเราก็พูดได้ว่าสำเร็จแล้ว แต่พอมองขั้นตอนจริงๆแล้วมันง่ายมากเลยครับ วันนี้ก่อนมาที่นี่ทุกคนทำอะไรมากันบ้างครับ ก็แค่รู้ว่าวันนี้มี one day seminar ตั้งเป้าไว้แล้วขับรถมาที่นี่ มีทำอะไรพิเศษบ้างไหมครับ ไม่เลยใช่ไหมเรียบง่ายมากเลยใช่ไหมครับนั้นซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอสิ่งที่จะเกิดขึ้น
แต่ถ้าทำสิ่ง
ก็คือการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ เพื่ออนาคตที่เปลี่ยนไปวันนี้เราต้องมาถึงให้ได้ สมมติว่าผมอยากฟิตหุ่น ผมไปฟิตเนสออกกำลังต่อเนื่อง ออก 30 นาทีกลับบ้านผลลัพธ์ยังไม่เห็น แล้วจะหยุดไปเลยมันก็ดูแปลกๆใช่ไหมครับ ก็ต้องทำต่อไปครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้ง เราไม่ได้วิ่งไปเรื่อยๆแบบไม่ได้สนผลลัพธ์นะครับ แต่เราจะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สำเร็จเองครับ หมายความว่าสักวันหนึ่งคุณก็จะมายืนตรงนี้ได้ครับ เพราะงั้นเครื่องมือที่เรียกว่าอะโทมี่นี่แหละทุกคนทำได้ ทำไมล่ะ ทำไมทุกคนถึงทำได้ล่ะ เพราะเราแยกคำว่าความพยายามพิเศษกับความสามารถพิเศษออกจากกันให้ชัดก่อน ที่นี่ไม่ต้องใช้พรสวรรค์พิเศษครับ ถ้าถามว่าความสามารถคืออะไร ยกตัวอย่างเช่นประโยคที่ว่าของดีและถูกเพราะงั้นลองใช้ดูสิ ทุกคนคุยกับคนรอบข้างได้ใช่ไหม ลองหันไปบอกคนข้างๆว่าของดีและถูกลองใช้ดูสิสิครับ ยังมีบางคนไม่พูดเลยนะครับทำไมล่ะครับ เขินใช่ไหมครับ การขวยเขินและไม่อยากทำนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แค่ยังไม่ชินก็เลยยังทำออกมาได้ไม่คล่อง ถ้าอยากให้สำเร็จเราต้องทำอะไร ต้องดูพฤติกรรมของคนที่สำเร็จเขาทำยังไงถึงสำเร็จล่ะ เขาใช้ชีวิตในแต่ละวันยังไงนะ บนโลกนี้มีคนที่ประสบความสำเร็จเยอะนะ ไม่ได้มีแค่อะโทมี่ พอดูชีวิตเขาแล้วเป็นไงอาขี้เกียจไหม ไม่เลยครับเขาขยันมาก ล้มเหลวก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ เพราะงั้นคำว่าของดีราคาถูกลองใช้ดูสิ ของดีราคาถูกลองใช้ดูสิ มันก็เป็นเรื่องที่ต่อให้ไม่มีความสามารถ ใครๆก็พูดได้ถ้ามีความพยายาม ความสามารถกับความพยายามต่างกันยังไง ถ้าบอกให้ลองพูดประโยคเดียวกันเป็นภาษาอังกฤษทำได้ไหมครับ เริ่มกันเลย พูดเป็นภาษาอังกฤษ ยากใช่ไหม พูดอังกฤษไม่ได้ก็หมายความว่าไม่มีทักษะภาษาอังกฤษ นั่นแหละครับ แต่ธุรกิจบางอย่างหรือโครงสร้างบางแบบต้องการ ความสามารถที่เราไม่มีเลยสำเร็จยากมากครับ แต่อยู่ในอะโทมี่ระบบถูกทำให้ง่ายมากแล้วครับ ใครๆก็เริ่มต้นได้ ที่เกาหลีอายุครบ 20 ปีก็สมัครได้เลยครับ เหลือแค่เรื่องเวลาเท่านั้นแหละ แล้วอายุ 19 กับ 16 ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ ก็ได้แต่รอนะครับ